ชี หรือว่าผักป้อม ครับ อันนี้ก็คือเซตขั้นตอน การทำอาหาร
ชื่อว่าแกง
แกงป่านะครับแกงป่าเมือง
สวัสดีครับ วันนี้ก็ถึง อี พี ที่สามแล้วนะครับ รายการครัวคุณพ่อนะครับ ซึ่งเมนูที่จะทำวันนี้ก็คือเมนูแกงปลานะครับ เป็นอาหารเหนือชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอาหารพื้นเมืองที่ชาวเหนือเขากินกันครับ ส่วนวัตถุดิบที่จะเอามาจากวันนี้ก็เป็นวัตถุดิบจากสวนนะครับ แล้วก็ ปลาก็ตกปลามาจากที่แหล่งน้ำที่สวนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเขาทำกันยังไง เดี๋ยวไปดูพ่อสาธิตการทำเลยดีกว่านะครับ
ครับวันนี้ ก็จะมา ทำอาหารนะครับแกงปลาทับทิมนะครับปลาทับทิม อุปกรณ์มี นะครับ มีตะไคร้นะครับขมิ้น กระเทียม หอมแดง พริก มีนี่ตะไคร้นะครับ ที่ขาดไม่ได้คือ ยอดส้มป่อยนะครับ ยอดส้มป่อย แล้วก็ มะเขือเทศ ผักชี นะครับ มะนาว
อันนี้คืออะไรครับ
กะปิ นะครับกะปิ
อ๋อกะปินะครับ
อันนี้ปลาร้า ปลาร้า นี่ เขาฮ้องว่า
ถั่วคั่วใช่ไหม
ถั่วคั่วถั่วย่างนะครับ
ถั่วย่าง อ๋อ ถั่วย่างนะครับ
ถั่วเหลืองถั่วเหลืองย่าง นะครับ ขั้นตอนขั้นแรกนะครับ ขั้นแรก น้ำพริกนะครับ ประมาณหนึ่งช้อน
ใส่ช้อนเดียวนะครับ
ช้อนเดียว ช้อนโต๊ะ หก
แล้วก็เป็นบรรยากาศที่มาทำที่สวนนะครับ ดูครับ
หก แล้วตามด้วยขมิ้น ขมิ้นตะไคร้ ตามด้วย กระเทียม ใส่กระเทียมเยอะๆมันจะได้หอม
พ่ออาจจะพูดกลางบ้างลงเหนือบ้างนะครับ ก็ คนภาคกลางแล้วเขาก็จะพูด กลางกันบ้างแต่ว่าคนเหนือก็จะมีเสือเหนือผสมกลางบ้างนะครับ หรือเรียกกันว่าอู้ไทยสับเมืองนะครับ
ตำให้มันละเอียด หรือว่าโขลกให้มันละเอียด
ตอนนี้ก็ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าพ่อจะทำยังไงต่อนะครับ
นี่ ปลาร้าครับ
ตอนนี้เราก็ได้ส่วนพริกที่เราตำแล้วนะครับก็เป็นเหมือนกับพริกสำเร็จรูปนะครับ
นำมาคั่วก่อน อันนี้นำมาคั่วก่อนนะครับ เอามัน
มีกลิ่นหอมมากเลยครับ ดูนะครับ คั่วก่อนนะครับ
คั่วพริกอันนี้เป็นคำว่าคั่วพริก
มันกลิ่นมันหอมนะพ่อเนาะ
อันนี้กลิ่นมันหอม พร้อมกับ ปลานะครับปลา นำปลาบางส่วน เอามาคั่วพร้อมกัน เพื่อที่จะได้ให้ พริกกับปลา มันจะเข้าเข้ากันนะครับ ตอนนี้จะคั่วปลากับ พริกนะครับ ประมาณ สองถึงสาม นาที เพื่อให้มันจะมี กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมพริก ตอนนี้ครบประมาณ สองนาทีนะครับ ก็จะต้องเติมน้ำ น้ำสะอาดนะครับน้ำสะอาดนะหรือน้ำกรดก็ได้ เติมพอประมาณ
ระหว่างรอที่อาหารสุกนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศรอบๆของสวนก่อนนะครับ
เอ้าก็ไม่ถึงสี่ห้าปีแล้ว
นี่ครับบรรยากาศในสวนนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพ่อ สับปะรด
สับปะรด
คนเหนือเรียกว่าอะไรพ่อ
คนเหนือเขามะเขือน็อต
มะเขือนัดเนาะ
อันนี้ขิงขิง เขาบอก อันนี้ขิง อันนี้ขิงเขา แต่ต้นนี้ ก็เพราะว่า ขิงเหมือนกันขิงเต่า
อันนะอันไหนครับพ่อ
นี่
อ๋อนี่ก็คือขิงเหมือนกันนะ
เขาเรียกว่าขิงเต่า
แต่มัน
แต่มันจะมี
ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าขิงเต่านะครับ
แต่มันจะอยู่ในดอย ดอกจะงาม ดอก
อ๋อมันอันนี้อันนี้คือ
ออกสี
มันจะมีดอกเลยพ่อ
มีดอกดอกดอกงาม
ดอกมันจะสวยนะครับ
แต่เพิ่นเอาไว้เก่ง เก่งชิ้น ใส่เก่ง ออกจิ๊บไก่ เก่งชิ้นควาย
ครับ
รอบน้ำตกนี่จะมีบุกเขือพวง ไว้ทำอาหาร ต้นนี้ เป็นต้นพยุง ทางพัฒนาชุมชนอำเภอฝาง มอบให้ เมื่อปีที่แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ตอนนี้ใหญ่ หกสิบห้านี่หกใหญ่แล้ว อันนี้กล้วยน้ำว้า คนเขาว่า
กล้วยน้ำว้านะครับ
คนเหนือเขาว่ากล้วยใต้
อ๋อคนเหนือเรียกว่าเรียกว่ากล้วยใต้นะครับ รสชาติมันหวานใช่ไหมพ่อ
หวาน
แต่ลูกมันจะเล็กนึงมันจะเล็กนิดเดียวใช่ไหมครับ
นี่ ต้นนี้ต้น ซากุระ
ต้นซากุระนะครับ
เออดอกดอกซากุระ
ดอกซากุระ
ปลูกรอบโคกหนองนา
ปลูกรอบโคกหนองนาเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่โตนะครับ
อันนี้ซอยบะ บะเขือเทศละ ครับ ที่ลืมไม่ได้คือ ยอดส้มป่อยใส่ไปอันนี้ ตามธรรมชาตินะครับ มันจะทำให้ส้มส้มแล้วก็
ส้มแล้วก็อย่างพ่อ
ส้มแล้วมันจะมีรสชาติ ไอ ธรรมชาติของส้มป่อย อันนี้มันจะ
อ๋อ
อันนี้เพื่อนเขาว่าโหระพา
อ่ะ
โหระพานะครับ จะมีรสชาติหอม เออตะกี้นี่ส้มป่อยจะให้มีมีรสชาติส้มนะครับ แต่โหระพาจะมีรสชาติหอม หอมใส่ลงไป จะหอมมาก ขั้นตอนสุดท้ายละ เอานี่ มะนาวมะนาว มะนาวบีบมะนาวมะนาวใส่เพื่อมันจะมีรสชาติ หอมมะนาวตัว มะนาวเล็กใส่ไปเล็กน้อย ตามด้วย แดง แดงใส่เส้นหมดเลย แล้วใส่เปลือกมะนาวตัว ทาง ชิมดูนะครับชิมดูก่อน รสชาติอร่อย สุดท้าย ก็ ผักชี หรือว่าผักป้อม นะครับ อันนี้ก็คือเซตขั้นตอน การทำอาหาร
ชื่อว่าแกง
แกงปลานะครับแกงปลาเมือง